วันนี้พามาทำความรู้จักนะครับยาโมนูพิราเวียนะครับเป็นยาอีกชนิดหนึ่งที่จะสามารถใช้รักษาและก็ยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้นะครับเป็นอีกทางเลือกนอกจากวัคซีนโควิด -19 ที่ขณะนี้เนี่ยเป็นความต้องการของตลาดทั่วโลกนะครับและก็ประสบปัญหาขาดแคลนกันอยู่นะครับโมนูพิราเวียน่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญเลยนะครับที่จะมาช่วยฟื้นฟูสถานการณ์โควิด -19 ของโลกรวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับโมนูพิราเวียนะครับอยู่ในช่วงระยะทดลองในมนุษย์ในระยะที่3นะครับซึ่งแน่นอนเขาได้รับการยืนยันว่ามีประสิทธิภาพที่จะรักษาโควิด -19 ได้ทุกสายพันธุ์ด้วยนะครับ บริษัท Merck & Co ครับเป็นบริษัทที่ผลิตยาโมนูพิราเวียนะครับซึ่งเขาให้ข้อมูลครับว่าเป็นยาที่แตกต่างจากวัคซีนโควิด -19 นะครับซึ่งวัคซีนโควิด -19 เนี่ยจะพุ่งเป้าไปที่ตัวหนามของไวรัสนะครับแต่ว่ายาโมนูพิราเวียเนี่ยนะครับจะ ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ตัวหนามของไวรัสครับจะยับยั้งโควิดได้นะครับแม้กระทั่งกลายพันธุ์ครับแต่ว่ายาโมนูพิราเวียเนี่ยจะ เปลี่ยนรหัสพันธุกรรมของไวรัสนะครับให้ผิดพลาดครับและทำให้มันไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อขยายพันธุ์ต่อไปได้นะครับ แล้วก็มีคำแนะนำอีกอย่างก็คือควรที่จะรับยาโมนูพิราเวียเนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับเมื่อคุณติดเชื้อโควิด -19 นะครับและ อีกชนิดหนึ่งก็คือยาเม็ดไฟเซอร์ที่เป็นอีกหนึ่งความหวังนะครับซึ่งทั้งยาเม็ดไฟเซอร์แล้วก็ยาโมนูพิราเวียเนี่ยก็คาดว่าน่าจะยื่นอนุมัติ ใช้ในฉุกเฉินได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับขณะที่ข้อมูลอีกชุดจากทางนายแพทย์มนูญ รีชเวงวงศ์นะครับหรือว่าคุณหมอมนูญหัวหน้าโรคระบบทางเดินหายใจของทางโรงพยาบาลวิชัยยุทธก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวถึงเรื่องนี้นะครับโดยระบุครับว่าเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างยาฟาวิพิราเวียกับยาโมนูพิราเวียนะครับยาฟาวิพิราเวียมีประสิทธิภาพช่วยให้อาการดีขึ้นลดความรุนแรงของโรคครับแล้วก็ลดจำนวนไวรัสในร่างกายลดการใช้ออกซิเจน แต่ช่วยได้น้อยครับไม่มีนัยสำคัญทางสถิติและยาฟาวิพิราเวียเนี่ยไม่ได้ช่วยลดการเสียชีวิตในคนไข้ของโรคโควิด -19 ด้วยนะครับ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่คิดค้นยาฟาวิพิราเวียรวมทั้งหลายประเทศรับรองให้ใช้ยาตัวนี้ในการรักษาโรคโควิดด้วยเหตุผลให้ยากับไม่ให้ยานะครับผลการรักษาต่างกันน้อยมากและยังไม่ได้ผลข้างเคียงจากยาด้วยนะครับยาโมนูพิราเวียสามารถลดความเสี่ยงจากการเข้านอนโรงพยาบาลได้ถึง 50% นะครับคุณหมอมนูญระบุว่าผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่รับยาโมนูพิราเวียไม่มีใครเสียชีวิตเลยครับในขณะที่คนที่รับยาหลอกกลับมีผู้เสียชีวิต8รายจากการจำนวนทั้งหมด775รายมีผลข้างเคียงไม่ต่างจากยาหลอกนะครับยานี้กำลังจะได้รับรองให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกานะครับในอนาคตอันใกล้เมื่อเรามีอาการสงสัยว่าติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รีบตรวจด้วยวิธี ATK ครับใช้ชุดตรวจด้วยตัวเองครับเมื่อผลออกมาเป็นบวก ให้รีบปรึกษาแพทย์เพื่อจะยืนยันการตรวจโดยใช้วิธีการ RT-PCR ซ้ำถ้ายืนยันว่าบวกจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ให้รีบรับประทานยาโมนูพิราเวียร์นะครับ4แคปซูลวันละ2ครั้งครับโดยเริ่มกินที่บ้านอย่างต่อเนื่อง5วันทั้งหมด40แคปซูลครับต้องรีบกินให้เร็วภายใน5วันนะครับหลังจากที่เริ่มมีอาการหรือว่าทราบว่าตนเองเนี่ยติดเชื้อยาถึงจะได้ผลดีนะครับเดือนพฤศจิกายนนี้ยาโมนูพิราเวียจะเข้ามาในประเทศไทยครับแพทย์ไทยก็คงจะเลือกไม่ใช้ยาฟาวิพิราเวียนะครับซึ่งคุณหมอมนูญเนี่ยก็เสนอครับว่าให้องค์การเภสัชกรรมเนี่ยหยุดผลิตแล้วก็เลิกนำยาฟาวิพิราเวียเข้ามาจากต่างประเทศมิฉะนั้นเนี่ยยาฟาวิพิราเวียเนี่ยอาจจะเหลือมากมายแล้วก็เป็นการเสียงบประมาณโดยไม่จำเป็นนะครับ นี่นะครับซึ่งยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่ายาโมนูพิราเวียในอนาคตจะนำเข้าจากประเทศอินเดียราคาเนี่ยคงไม่แพงมากเชื่อว่าอาจจะถูกกว่ายาฟาวิพิราเวียด้วยซ้ำนะครับ โดยคุณหมอมนูญสรุปเลยครับก็คือว่าโมนูพิราเวียเนี่ยเป็นยาต้านไวรัสตัวใหม่ชนิดเม็ดนะครับและก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในการรักษาโรคโควิด -19 ในประเทศไทยลดการป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตลงด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังนะครับในการจะต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 นอกเหนือจากวัคซีนไปนะครับพฤศจิกายนนี้จะเข้ามาในประเทศไทยครับต้องติดตามดูนะครับว่าเอามาใช้จะตอบโจทย์อะไรได้ยังไงมากน้อยแค่ไหนครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ